ท้ายเขาหายไป อุ๊ย เฮ้ยมาดิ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 โชว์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 
No, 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 no.
โชว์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 
ไม่ไหวไหม
โชว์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 
ไม่เอาไม่เอา
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เฮ้ย อย่า
เอาแล้วอะไร
วิน
ไอ้โฟร์ทไอ้เหี้ย
วิน วินต้องสักยัน
อย่านะอย่านะ
อย่าอย่า
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่จาการ์ตานะครับผม สวัสดีครับพี่ไอซ์ airport เป็นไงบ้างครับ ก็พรุ่งนี้เป็น อุ้ย พรุ่งนี้เป็นวันกลับไทยกันแล้วนะครับผม ก็ กำลังจะ ค่อยๆค่อยๆอะไร โอ้ กำลังค่อยๆ ดูกันอยู่ว่า จะอะไรยังไงกันดีนะครับผม เว้ย ทำไมยังไม่นอน เพราะว่า เวลาที่ นี่เท่าเวลาที่ไทยนะครับผมก็ นอนที่ไทยเมื่อไหร่ก็นอนที่นี่เมื่อนั้นครับ เวลาพอๆกัน ครับ รอสตางค์อยู่สตางค์หาย สตางค์กำลังไป เขาเรียกว่าอะไร สตางค์กำลังไปอาบน้ำอยู่ แล้วก็ โฟหายไปไหนวะ โฟก็หายไปไหนไม่รู้ นะครับพี่อาร์มสวัสดีจ้า โอ้โหวันนี้คนเข้ามาเพียบเลย What time is it there now? ก็เท่าเวลาไทยเลยครับผม แป๊บนึงนะ โอ้ยเสียงเพลงมันดังวะ อะไรวะ เปิดไลฟ์เพื่อนหายหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ How's your bag? อ๋อ กระเป๋าได้คืนมาแล้วครับผม ก็ เรื่องของเรื่องของกระเป๋าของผมก็คือว่า ทุกอย่างมันเริ่มจากที่ว่าตอนที่อยู่ airport เนี่ยเขาบอกของผมมันเป็นกระเป๋า carry on แล้ว <laughs> มันด้วยความที่มันไม่มี tag มันเป็น carry on เนาะ ผมก็ ถือมาด้วยแล้วก็กำลังจะเอาขึ้นรถ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ยให้วางไว้นี่ก่อน ให้วางไว้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาเอาขึ้นให้แล้วก็ด้วยความที่มันไม่มี tag ก็ เขาก็เลยไม่ได้เอาขึ้นไปด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าของเราก็ นั่นแหละครับกระเป๋าก็ถูก ทิ้งไว้ที่ airport แบบ ปล่อยจอยไปเลยนะครับ แล้วก็ยิ้มสู้แล้วก็ <laughs> ไม่มีชุดใส่เอาไปยืมชุดชาวบ้านมาใส่ ไม่มีชุดใส่ทำงาน <coughs> ซึ่งก็มีผู้สนับสนุนใจดีให้ชุดมาใส่ครับ ว่าไงจ๊ะ
ว่าไงจ๊ะ
<laughs> เนี่ย
ที่รัก ว่าไงจ๊ะที่ว่าไงที่รักมาหอมแก้มพี่หน่อยเร็ว
ผู้สนับ <laughs> โอ้ย ไอ้บอส
ที่รักหอมแก้มหน่อยเร็วๆที่รักมาหอมแก้มหน่อยเร็ว
โอ้ย อุ้ย
เร็ว
เป่าหล่นโทษ
เอาที่รักทำกระเป๋าเขาหล่นนะ ที่รักมาหอมให้เขาหอมแก้มเร็ว
ที่รักเฉย อย่านะเดี๋ยวไอ้เจมมันงอนนะ
ๆอะ
เดี๋ยวเจมมันงอนมึงนะ
ไม่เอาที่รักมาเร็วๆที่รักมานั่งเร็วๆที่รัก
แปลก แปลกอ๋อ โอ้ย
สร้างตำนานไปเรื่อย
โอ้โห เหี้ยมึงแรงเยอะวะ
อ่ะ อ๋อ ได้ที่รักก็ให้หอมแก้มเลย
เจมีไนน์ might watch this นะโฟร์เจมีไนน์
เราที่รักไม่หอมแก้ม กูไม่กล้าเยอะ
อย่าอ้อ อย่าได้กูเอาคืนได้ กูเอาคืนได้เหี้ย เออโฟร์อยากแกล้งวิน
อ๋อ
เล่นอะไรอ่ะเมื่อกี้ เล่นอะไรอ่ะ
มาเล่นตลก เล่นตลกเลย
เหี้ยเล่นอะไรอ่ะ
คืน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 ปั่นเกิน
เขิน ปั่นเกินจริง รอสตางค์เนี่ยไอ้สตางค์อาบน้ำเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับเราเป็นเวลาเที่ยงคืน52 นาทีน่าจะเป็นเวลาตรงกับที่ไทยปะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เวลานี่เท่าไทย
เที่ยงคืน52 นาที เราก็ยังไม่นอนกัน
ใช่เราก็ยังไม่นอน
พรุ่งนี้เราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปสนาม โอ้โหตายตายโอ้โห
สตางค์ ดิ เอาไอ้สตางค์มา
ไม่คิดว่าเธอ
ลากมันมาลากมันมา
ตายอยู่ไหนอะ ไหนวะ
มึงต้องเริ่มเมมชื่อคนอื่นบ้างเลย กูยังไม่เคยเห็นเมมชื่อมึงเบอร์ใครเลย ใช่ครับไม่สบายนิดหน่อยครับผมพอดี มาที่นี่แล้วมัน อากาศเปลี่ยน ฝุ่นเยอะนิดหน่อย ภูวินค่ะ where's พี่เอิร์ธค่ะพี่เอิร์ธน่าจะนอนอยู่แล้วตอนนี้ น่าจะหลับแล้ว
ทำไมหน้าแดงจัง
Have you tried nasi goreng เออ nasi goreng อร่อย
หน้าจิโกเลงเกินเลย
เขาผัดของที่นี่
อ๋อกินแล้ว
ที่กินกันเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วข้าวหมกไก่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาผัดผมเขาผัดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เอออร่อยอร่อยกินใน breakfast อร่อยอยู่
อ้าวใครอ๋อบูวิดไลฟ์
ไข่ไข่ลายพูดลาย ไม่ใช่ไม่ใช่เขาผัดผมเขาผัดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เอออร่อยอร่อยกินใน breakfast อร่อยอยู่ มึงจะกดเข้ามา ไข่ลายพูดลาย
อืม
มึงจะกดเข้ามา They should be in Indonesia ใช่ครับพวกเราอยู่อินโดนีเซียครับ
บายบายว้าว อ๋อมันกด wave กับคนที่กำลังดูอยู่ได้ด้วยเหรอ
ใช่กดเว็บได้ They should be in Indonesia ใช่ครับพวกเราอยู่อินโดนีเซียครับ
อ๋อมันกด wave กับคนที่กำลังดูอยู่ได้ด้วย
ใช่กดเว็บได้ นอนเปื่อยอยู่
โหวันนี้คุณร้องเพลงรักแรกเพราะมากเลยคุณภูวิน
ไม่จริงเหรอครับ
จริงครับ
โอ้ใครจะไปเหมือนคุณอะไปร้องแบบอยู่เฉยๆก็น่ารัก
แหม ขอให้รางวัลด้วยการหอมแก้มคุณหน่อยได้ไหม
เป็นที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่ตั้งยิ้มน่ารักจัง
เฮ้ย การที่คุณหน้าเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามึงต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ทำไมพี่ตั้งยิ้มน่ารักจังเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
ลองโฟขอกอดหน่อยดูเลยสิ
ไอ้สตาร์มึงรีบโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไอ้สตาร์มึงรีบมาช่วยกูหน่อย
เฮ้ยเอาเรามาเล่นซีรีส์กันดีกว่าเอาเรามาจิ้นกันดีกว่าแบบว่า
เรามาทิ้งกัน
ภู วินโฟร์ทโฟร์ทภูวินเอามาว่ามันจะเข้าหรือเปล่า
อ่ะ
เอาบทแบบว่า
อ่ะให้ทำ
เอา scene improvise แบบว่า
แล้ว เออ
กำลัง กำลังจะจากกันแล้วพรุ่งนี้จะจากกันแล้ว
โอ้ดีเลย ไม่เจอกันอีกแล้ว
ไม่ได้ที่รักที่รักเร็วๆที่รักเร็วๆที่รักเร็วๆเราจะไม่ได้เจอกันแล้วที่รักเร็วๆมาเกาะ
โอ้ โอ้โห โอ้โห แล้วกูต้องทำอะไร
ไม่กอดหน่อยที่รักกอดหน่อยเร็ว
ทำไมท่ากรอบมึงเป็นดีจังวะ
ๆแล้วที่รักกอดเร็วๆ
กอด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 
ไม่ที่รักกอดเร็วๆ
ไอ้เหี้ย
ที่รักแกกลัวสิ
กอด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 
ไหนไหนมีคำว่าปอนดูอยู่มันได้ที่รักกลัวเลย
โอ้ย
ไหน เดี๋ยวดูดิว่ามีผู้กำกับดูอยู่ปะเนี่ยเรา
นี่ไงมีผู้กำกับคนหนึ่งเผื่อสนใจทำ มีออมทิเมเตอร์ดูอยู่
กลัวน้องหรือลูก
มามีโฟนดูแบบนี้มามีโฟนไม่กลัวโฟนเหรอแบบเนี้ย
จะรั่ว
จะรั่ว ไม่ใช่คนดูทางบ้านจะรั่วคนตรงเนี้ยจะรั่วเหมือนกัน
กลัว
กลัว พี่ออมไม่ต้องกลัวหรอกเขา เรื่องปกติ ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
มีจี้เลย
พี่ไอซ์บอกฉันง่วงพี่ไอซ์อยู่ airport
พี่ตั้งจัดของจริงให้พ้นโฟนหน่อย โอ้ยเฮียไม่เอา
แหมที่มึงไม่กล้าเล่น
กลัวพี่ตั้งเฮีย
ที่ยูไม่กล้าเล่น เล่นเองเขินเองเห็นนะมึงเล่นเองเขินเอง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
เธอคิดว่าดีจะลองดูไหมไอ้คนอย่างฉัน
รักไอ้คนอย่างฉัน แต่จริงก็เสียดายนะอินโดทริปนี้ไม่ได้ออกไปไหน
เออใช่
อยู่แต่ในโรงแรมเลย
โรงแรมมันคือฮอไง
แบบเลยในโรงแรมแบบในโรงแรมเลย แต่ที่นี่ก็คือตำนานมิวสิคอนอยู่เหมือนกันนะ
เออ
มีเรื่องเล่าทุกคน จริงๆแล้วเครื่องเสียงของเราสองคนเราจะต้องมา sound check กันตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
เมื่อคืนแต่ว่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ทางทีมเครื่องเสียงที่นี่เขาบอกว่า เมื่อวานมันมีคอนเสิร์ตที่นี่เยอะ เลยไม่สามารถเอาเครื่องเสียงมาลงได้ทันเวลา
อืม
เมื่อคืนก็เลย อดเลยแล้วเมื่อเช้าก็ late ก็เป็น อุ้ยเราพูดเลยโดนด่าปะวะ
มาโดนด่า
เราพูดเราจะโดน
โดนใครด่าไม่โดนโดนด่าเรื่องอะไรเป็นคนเลท
พูดได้แหละพูดได้แหละก็เลยต้องแบบ push back ไปนิดนึงเพราะว่า เครื่องเสียงมาจากอีกที่มาจาก ที่ใดๆไม่ทันจ้ะ สวัสดีจ้าน้อง ผู้วินโฟ OnlyFans season 2โอ้โห หนักเลย
หนักเลยนะ
หนักเลยอันนั้น เขาถามว่าโฟร์ sleepy แล้ว
โฟร์ sleepy ตั้งนานแล้ว
เหรอ
เฮ้ย
อยากง่วงอีกปะ
โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนั้นจะไม่ง่วงอันนั้นจะ
อันนั้นจะ พี่เอามาขอซีนนี้ไว้มาโฟคิง
ขอซีนอะไรนะ
ขอซีนมาโฟคิงพิมพ์ไว้
โอเคพี่ออมดูเดี๋ยวผมจะเอาไป cast เอามา
เออ อ่ะ คุณต้องอะไรคุณต้องเป็นคนที่หาเรื่องหรือว่า ต้องไง
อ้าวขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะครับขออนุญาตใช้คำว่ากูมึงนะครับ
เออ
เพื่อความสมจริง